大象骑自行车 ช้างขี่รถจักรยาน 有一个人骑上自行车，天气很热，他在河边停下来，把自行车靠在树旁，就走下石阶去喝水了。ชายคนหนึ่งขี่จักรยานมาอากาศร้อนมาก เขาหยุดที่ริมแม่น้ำ พิงจักรยานไว้กับต้นไม้ แล้วลงบันไดไปเพื่อดื่มน้ำ这时，大象沿着小路走了过来。他看见树下停着一辆自行车，感到非常新奇。ขณะนั้น ช้างเดินมาตามทาง เขาเห็นจักรยานจอดอยู่ใต้ต้นไม้ รู้สึกแปลกใหม่มาก 大象刚一骑上自行车就咔嚓一声，完全垮在地上，整个耳都坏了。ทันทีที่ช้างขี่รถจักรยาน จักรยานก็หักพัง ตามด้วยเสียงโครม จักรยานแตกหักจนขี่ต่อไปอีกไม่ได้ 正在这时候，自行车的主人从河边喝过水走了回来。他看见自己的车子已经坏得不成样子了。ขณะนี้เจ้าของรถจักรยานดื่มน้ำจากแม่น้ำแล้วเดินกลับมา เขาเห็นว่ารถของเขาเสียหายจนขี่ไม่ได้这车子还怎么骑呀？他叫起来。ฉันจะขี่จักรยานคันนี้ได้อย่างไร เขาร้องไห้对不起，我们不小心弄坏了你的自行车。大象难过地说。但是您可以爬到我背上来。ขอโทษนะ เราบังเอิญทำจักรยานของคุณพัง ช้างพูดอย่างเศร้า แต่คุณสามารถขี่บนหลังของฉันได้别提有多高兴呢！他回家时，用大象代替自行车过过大街，说不定你还见过他呢。ไม่ต้องบอกนะว่าสุขแค่ไหนตอนที่ชายหนุ่มกลับบ้าน เขาใช้ช้างแทนจักรยานเดินไปรอบๆหมู่บ้าน บางทีคุณอาจจะเคยเห็นเขามาก่อนถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ